มาเลยจ้ากับข้าวมันนี่หลายอย่างด้วยจ้า นี่ค่ะ ยำนะคะ ยั่วๆจ้าเช้านี้เพิ่งเลิกงานเนาะพี่น้อง กินนำกันเด้อจ้า ยั่วๆเด้อ สาวบ้านนาพากินเด้อ กับข้าวบ้านๆนี่เด้อพี่น้อง บัวนี่ฉ่ำเบะ
ยำหูหมู
นี่ ยำหีหมูอุ้ยหัวหมูค่ะพี่น้อง แล้วก็ปลาทอดไก่ทอดนะคะย่างอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่อง YouTube มิตรซี่ชาแนล ด้วยนะคะ ให้พี่น้องเป็นกำลังใจมากดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าช่องน้อยๆนี่ก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้อง ฝากให้กดติดตามถึง หนึ่งพัน คนเร็วๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณค่ะ